Life at CHARM รายการที่จะพาทุกคนมารู้เบื้องลึกเบื้องหลังการทำงานของ CHARM ผ่านสมาชิกในองค์กรของพวกเรา โดยพิซซ่าพิชยาตังธนาวิรุธคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ สี่ ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพิซซ่าและพี่ๆจากทีม Brand Building เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งก็มีพี่แซมมี่ค่ะ Content Writer พี่วิกกี้ Graphic Designer และพี่แซนดี้ Assistant Manager จากทีม Brand Building กันนั่นเองค่ะ เย้ และใน episode นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันในทีม Brand Building เหมือนเดิมนะคะ วันนี้พิซซ่าก็จะพาทุกคนมาเข้าสู่topic ที่ชื่อว่าชาวทีม Brand Building เนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนกันนะ เอออยากจะให้ทุกคนเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าทีมนี้มี position อะไรบ้าง แล้วแต่ละ position นะคะทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
โอเคก็แรก ๆ ก็จะมีเป็นหลาย position แต่ส่วนมากก็จะเป็นแบ่งแยกเป็นคนที่แบบช่วยดูแลทีม แล้วก็เป็นคนที่แบบทำงาน ก็อันแรกนะคะก็เป็น manager กับ assistant manager เอ่อเช่นพี่จิมกับพี่แซนดี้สุดสวยของเรานะคะ ก็จะเป็นคนที่ดูภาพรวมของทีม แล้วก็ส่วนกลางช่วยวางแผนงานต่างๆนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีพวก project coordinator เอ่อช่วยประสานงานฝ่ายต่างๆ ทั้งภายในทีมแล้วก็ภายนอกทีมด้วย แล้วก็จะมี content writer พวกเราก็จะเป็นคนที่คิดและเขียนคอนเทนต์ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ Personally, I obviously do English เพราะว่าถ้าทำภาษาไทยก็ชอมคง goodbye ล่มจมตายค่ะ <laughs> มี content writer นะคะ คิดว่าหนูจะ perfect เหรอคะ ไม่ค่ะ ต้องมี content editor ด้วยนะคะแต่ก็จะเป็นจริงจัง จริงจังนะคะ สุดที่รักของเรา แล้วก็มีเอ่อ advisor Kimster ของเรานะคะ resident Chad ก็จะเป็นคนช่วยตรวจ grammar ปรับภาษาดูภาพรวมของคอนเทนต์ ส่วนมากเวลาทำงานก็จะมี Google Doc ที่ content writer เช่นหนูกับพิมพ์ทำ first draft รวมด้วย graphic briefing ให้ graphic ซึ่งเป็นอีก position หนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ส่งไปให้พี่แซนดี้ พี่แซนดี้ก็จะแกส่งต่อให้ content editor แล้ว editor ก็จะเข้าไปตรวจ grammar คำว่าโอเค vocab ตรงนี้เราควรจะเปลี่ยนนิดนึง ใน guest นะคะก็จะมี graphic designer ก็จะเป็นออกแบบกราฟิก แล้วก็พวกการ์ตูนของแบรนด์แต่ละอย่างเวลาเราดูโพสต์แล้วถ้า linkedin จะเน้นเขียนจะเน้นพวกแคปชั่นที่พวก content writer เขียน แต่ก็ต้องมีภาพประกอบไปด้วย ส่วน ไอ จี กับ Facebook ก็จะเน้นรูปไปด้วยแหละ แต่ว่าปังมากค่ะ amazing top tier ค่ะ แล้วก็ขอเสริมว่าถ้าจะมา join Charm Brand Building Recruitment นะคะขออนุโมทนาของกราฟิกหน่อยค่ะ ทีมเรา desperate need graphic นะคะ ขอเลยค่ะ กราฟิกแบบ you you ใช้ Photoshop เป็นใช้ Adobe เป็นมา มา มาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากเห็นผลงานของแซมมี่แล้วก็วิกกี้นะคะ ก็อย่าลืมไปติดตาม LinkedIn ของเพจชื่อว่า CHARM นะคะ
อันนี้อยากรู้นิดนึงอะค่ะว่าเวลาคอนเทนต์กับกราฟิกประสานงานกันเนี่ยจะมีการประสานงานเพิ่มเติมยังไงบ้างคะระหว่างการทำงาน
อืม ถ้าแบบ standard ตามปกติเลย ก็เวลางานเข้ามาก็จะผ่านไปทำ project coordinator ไม่ก็ manager ก่อน ก็ใน situation นี้ปกติ content writer ก็จะได้งานจากพี่แซนดี้ พี่แซนดี้ก็จะส่งมาแท็กหนูในไลน์บอกว่า this is the deadline ส่งตอนนี้ ส่งตรงนี้ อย่าลืม พอเริ่มใกล้แล้ว ถ้าแบบหนูแบบเงียบไปนิดนึง พี่แซนดี้ก็จะแบบแซมงานเป็นไงบ้าง ก็จะมี Google Doc ขึ้นมา ก็ถ้าพี่แซนดี้ไม่ได้ทำแซมมี่ก็จะเป็นคนทำเอง ก็จะทำ Google Doc ขึ้นมา แล้วก็เขียน requirements ว่าอยากได้คำเท่าไหร่ อยากได้โทนไหน goal ของโพสต์นี้เอ่อ client เราเขาอยากได้แบบไหน อยากอยากมีประสงค์อะไรแบบอยากให้เอ่อ audience ของเขาได้ข้อมูลที่แบบเพิ่มเติมไปแล้วหรือว่าอยากให้เขาได้เข้าใจกับ organization ของเขาเพิ่มเติม ก็แล้วแต่เราก็จะเขียนไป first draft ประมาณนี้ ถ้าเป็น interview format ก็เดี๋ยวพี่แซนดี้หรือ project coordinator ก็ช่วยประสานงานไป interview กับเขา เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะมีแบบเล็กๆอยู่ข้างล่างเป็น graphic briefing content writer ก็จะเขียนว่าเราอยากได้กราฟิกแบบไหน แนวไหนธีมไหน I want little pencils all over the thing อยากมีติ๊กเกอร์เยอะๆ อยากใช้สีนี้ อยากได้ประมาณโทนนี้ ถ้ามีไอเดียที่แบบเจาะจงอาจจะไปหา reference มาจาก Pinterest Google ไอ จี เพจอื่น แล้วก็มันแนบไว้
ก็ถ้าพูดโดยสรุปแล้วเนี่ย Manager กับ Assistant Manager เนี่ยจะเป็นคนคุยกับลูกค้าหางานกับลูกค้าหรือว่าเอ่อหาภาระมาให้ <laughs> Content Writer แล้วก็คนในทีมประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะประสานงานทางฝั่งลูกค้าแล้วก็ฝั่งในทีมด้วยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนตัว Content Writer เองเนี่ยก็จะเป็นคนกำหนด brief มาให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาเขียนนะคะ แล้ว Graphic Designer ก็จะทำผลงานออกมาเนี่ยให้สอดคล้องกับคอนเทนต์รวมถึงโจทย์ที่ลูกค้าอยากได้ด้วยค่ะ แต่ว่าก็ขออวยคนในทีมหน่อยเพราะว่าเวลาแบบเรา brief งานหรือว่าสั่งงานอะไรเงี้ยค่ะ น้องๆจะส่งมาก่อน deadline เสมออย่างแซมมี่เนี่ยสมมติ deadline ยี่สิบสาม ก็ส่งมาแล้วสักประมาณวันที่ ยี่สิบ สิบเก้า ประมาณนี้ค่ะ กราฟิกเหมือนกัน
เอฟ ซี พี่วิกกี้ค่ะ thank you.
โอเคค่ะ เราก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะ จากทีม Brand Building สุดปังของเรานะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องเล่าอีกมากมายเลยค่ะ ที่อยากจะแชร์กับทุกคนนะคะ แล้วก็สามารถรอติดตามฟังได้ใน อี พี ถัดไปนะคะ ซึ่งก็คือสิ่งที่ชาวทีม Brand Building ต้องเจอนั่นเองนะคะอ่าก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Podcast ของเราเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พิซซ่าก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Life at CHARM รายการที่จะพาทุกคนมารู้เบื้องลึกเบื้องหลังการทำงานของ CHARM ผ่านสมาชิกในองค์กรของพวกเรา โดยพิซซ่า พิชยาตังธนาวิรุธคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่สี่ ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ